Welcome back to Muay Hardcore. Ladies and gentlemen, fight number 5 this evening will be fought at 66 kilograms between fighters from Lebanon and Thailand. Introducing our first here, he is from the blue corner, representing Lebanon. Give it up for Abdul Mohammed.
ชมกันต่อเลยนะครับคู่ที่ 5 ครับพิกัด 66 กิโลกรัมครับนี่คือนักมวยจากประเทศเลบานอนอับดุลโมฮัมหมัด วัย 20 ปีสูง 182 เซนติเมตรนะครับมาจากค่ายไทยแคมป์ภูเก็ต ฉายาเขาก็คือทหารเสือจากเบรุตนะครับ เดี๋ยวไปชมฝีมือของเขากันเลยพบคุณแมทธิวดีเลยครับ
And his opponent from the red corner from Thailand, this is Pet Adisak Tamsua Muay Thai.
นักสู้จากจังหวัดระนองครับวัย 24 ปีครับ 178 เซนติเมตร เพชรอดิศักดิ์ทำเสือมวยไทยครับ ดาวดังจอตู้ครับ มาเป็นครั้งที่ 2 แล้วนะครับไฟนี้เดี๋ยวติดตามครับพบแมทธิวดีนครับ
Both of these fighters here weighing at 66 kilograms. And once again, I give you waiting here in the blue corner. This fighter is 20 years of age, stands 182 centimeters tall, with a fight record of 25 fights, 18 wins from Lebanon. Please put your hands together for Abdul Mohammed. และนักชกจากมุมแดงครับ อายุ 24 ปีจากระนองประเทศไทยครับ สูง 178 เซนติเมตรครับ ชกมาแล้ว 58 ไฟต์ชนะ 41 และเสมอ 2 ขอเสียงปรบมือให้เพชรอดิศักดิ์ทำเสือมวยไทย from Thailand และกรรมการของคู่นี้คุณสิริชัยอินเอียด
ชกกันเต็มที่มีน้ำใจนักกีฬาอย่าทำผิดกติกาโชคดี
เทียบสัดส่วนอีกครั้งหนึ่งครับ 24 กับ 20 ครับ 178 182แหมแมทธิวดีนี่ก็ฉากเสียงมันจริงๆครับได้อารมณ์ครับ ไปดูบนเวทีครับคู่ที่ 5 ครับ 66 กิโลกรัม
เพชรอดิศักดิ์นี่ถือว่าเป็นจอมมวยแห่งโลกโซเชียลนะครับ แฟนๆติดตามเยอะเหลือเกินครับวันนี้มาโชว์ฝีมือกันให้ชมอีกครั้งหนึ่งครับ
อ้าวครับเขาบอกว่าถูกโฉลกกับมวย 3 ยกครับจริงหรือเปล่าครับ เพชรอดิศักดิ์อ้าว
โอ้โห
<laughs> ทางด้านของอับดุลบอกหมั่นไส้ครับขอสักทีนะครับ เอาก่อนเลยครับต้องระวังครับ เมื่อสักครู่นี้หล่นด้วยกำปั้นครับโอ้โหดังหักไปเลยครับ แรงจริงๆครับพลังกำปั้นของธงชัย เชื่อเหลือเกินว่าต้องมาบ่อยๆครับ
ส่วนเพชรอดิศักดิ์นี่ครับอย่างที่คุณเชื้อชายบอกแล้วครับแกบอกชอบ3ยกครับ ต่อยแบบมีจินตนาการครับไร้ความกดดัน จะได้โชว์ฟอร์มสวยๆครับมาบ่อยๆ แต่วันนี้ต้องถามอับดุลมูฮัมหมัดครับให้ผ่านหรือเปล่า
เดินชนเลยครับทางด้านของมูฮัมหมัด จากเลบานอนนะครับ
ก็เป็นประเทศในแถบตะวันออกกลางนะครับเลบานอนโอ้โหแข้งขวามาแล้วครับ ขวาหนักๆของเพชรอดิศักดิ์ ซ้ายกับขวาครับวัดระยะวัดจังหวะกันอีกคู่หนึ่งครับคู่นี้
โอ้โห ได้จังหวะกระสาดเปรี้ยงเปรี้ยงครับแข้งของเพชรอดิศักดิ์
ไฟที่แล้วบอกว่ายังต่อยไม่มันครับยังปรับตัวไม่ได้ครับ3ยกครับ มาวันนี้ครับมาแบบเต็มสูบครับเพชรอดิศักดิ์ จิ้มขวาโอ้โหหมัดสวยครับ 1-2
แม่สะบักด้านหลังนี่น่ากลัวเหลือเกินครับเอาเดี๋ยวดูครับ กรรมการต้องเตือนครับสิทธิชัยอินเดีย สังเวียนนี้คุยกันแล้วครับ เปิดเกมยังไงต่อยยังไงครับถึงถูกกะโหลกนะครับ คุณจะเป็นแชมป์มาจากไหนคุณจะมีดีกรีอย่างไรสังเวียนนี้ต้องต่อสู้ครับ
โอ้มีกำปั้นน่ากลัวครับทางด้านของอับดุลมูฮัมหมัดครับ ขวานี่คอยแหย่ซ้ายคอยเติมเต็ม นี่ครับทีเด็ดของเพชรอดิศักดิ์ก็อยู่ที่แข้งขวาแล้วครับ
ครับอย่าเพลินนะครับ ซ้ายของมูฮัมหมัดนี่รออยู่แล้วครับ
โอ้โหต่อยลำตัวครับแรงครับลูกนี้ ยังทนได้ครับ
ครับโดนแล้วครับโดนหมัดตบขวาเหมือนกันครับ
ต่างคนต่างโดนเลยครับคู่นี้ถือว่าอาวุธทันกันเลยครับอยู่ที่จังหวะของใครครับ จะเปิดก่อน
แม่ดูลีลาครับ
นี่ครับ
เพชรอดิศักดิ์ครับ นี่ชื่อใหม่ครับ
จอมมวยแห่งโลกโซเชียลเลยครับ ซ้ายค้ำซ้ายค้ำวัดระยะถีบนำไปก่อน หันมาเล่นงานลำตัวเลยครับ ดูแล้วลื่นไหลมากกว่าไฟที่แล้วครับเพชรอดิศักดิ์ครับผ่านยกแรกครับ กลับมามันกันต่อนะครับที่ป่าตอง boxing สเตเดียมครับจังหวัดภูเก็ตครับกับ Muay Hardcore มวยพันธุ์ดุ ดูทรงแล้วแมน ยกนี้น่าจะปะทุเดือดเลยแหละครับ รสชาติการต่อสู้
นี่ทีมงานของไทยแคมป์ภูเก็ตนะครับเข้ามาติวเข้มให้กับทางด้านโมฮัมหมัดครับ โอ้โหเตะแม่ ติดหน้าผากเลยนะครับเตะสูงเกินไปครับ ฐานมันแม่โครงเครงครับลื่นล้มลงไป เจอครึ่งแข้งครึ่งเข่าครับ ไม่มีกลัวครับโมฮัมหมัด เดินหน้าแรกเหมือนกันครับจิ้มลำตัวสวยครับลูกนี้ เจอตบขวาเข้าไปครับเต็มกกหูเหมือนกันครับ
แม่แต่เพชรอดิศักดิ์บอกแค่นี้จิ๊บจิ๊บครับคืนด้วยแข้งขวา ยก2ครับ66กิโลกรัมครับ เปิดเกมเดินเลยครับเพชรอดิศักดิ์
ครับเริ่มจะรีแลกซ์คลายความกดดันขึ้นแล้วครับผ่านยกแรก น่าจะพัวนัวพัวพันตะลุมบอลแล้วครับยกนี้ ต้องขยันออกขยันจ้วงครับซ้ายกับขวาอีกคู่หนึ่ง
รอจังหวะออกขวายาวๆครับเพชรอดิศักดิ์โอ้โหมาแล้วครับแข้งขวา รับไปเต็มๆครับ
ฟอนคิกครับเมื่อสักครู่ไม่เข้าเอาเดินแทงเลยครับ
แม่ยิ่งต่อยยิ่งมันแล้วครับตอนนี้ เพชรอดิศักดิ์ อับดุลว่ายังไง ดูเหมือนว่าจะแม่ตื้อๆไปครับ
โดนลำตัวมีปัญหาครับยางกันฟันทำท่าจะคับปากครับ
อับดุลครับ
โอ้ย โดนเสียบโดนต่อย
โอ้โห
โอ้ยเน้นลำตัวครับ
หายใจเริ่มจะถี่แล้วครับ
โอ้ยโอ้ยโอ้ยสะดุ้งให้เห็นแล้วนะครับ
ตอนนี้ครับถามอะไรตอบ
ต้องซ่อนอาการเก็บอาการให้อยู่ครับมาแล้วครับจัดหนักครับเพชรอดิศักดิ์
ถามอะไรตอบรู้ไม่รู้ครับอับดุลครับ อ้าว โอ้โหแข้งขวามาแล้วครับเล่นงานลำตัวแล้วครับตอนนี้เพชรอดิศักดิ์
โอ้เตะเนื้อๆแล้วครับ 3-4 ดอก ขาบ้านขาคอกแล้วอยู่ไม่อยู่หนีออกมาได้ไหมอับ มูฮัมหมัด สายถี่ไป
เจอหมัดลำตัวนี่มีอาการเห็นได้ชัดเลยครับ โอ้โหบวกหมัดแล้วครับอ้าวมาสู้เหมือนกันครับอับดุลมูฮัมหมัด แม่เจอเข่าไปเริ่มนิ่งครับเริ่มนิ่งแล้วครับเจอลำตัว แม่เจอหน้านี่ทนได้ครับเจอลำตัวนี่เริ่มจะอึดอัดครับ ยังคงมาอย่างต่อเนื่องครับ
โอ้โหเตะเหน็บแต่ละดอกครับนักแข้งทั้งนั้นครับไม่ใช่หลังเท้านะครับ นี่ครับมวยไทยก็เตะนักแข้งแบบนี้ครับมันเจ็บมันจุกครับโอ้โหโดนเข้าไปแต่ละดอก แม่แขนซ้ายเริ่มจะห้อยนะครับเกร็งรอเลยนะครับ โอ้ไปเกร็งรออย่างนี้ครับไม่ยกบังด้วยนะครับอันตรายครับ แม่ เอาครับยังอยู่ไม่อยู่เอาต้อนไหวไม่ไหวครับ เวลาที่เหลือ1 นาทีขวายาวไป แม่แก
ยิ่งต่อย
ปากแกพึมพำพึมพำท่องคาถาอะไรไปหรือเปล่าครับมูฮัมหมัด
ยิ่งต่อยยิ่งมั่นใจครับเพชรอดิศักดิ์ครับตอนนี้เปิดเกมเดินเข้าหาตลอดครับ มีแข้งขวาเป็นตัวนำครับอย่างอื่นเป็นตัวเสริม
โอ้
จิ้มลำตัวอีกแล้วโอ้โห
ย แม่โดนแต่ละดอกเนื้อเนื้อทั้งนั้นนะครับ ติดกำปั้นติดนักแข้งล้วนๆครับ
โอ้โหหน้าตาบอบุญไม่รับนะครับตอนนี้ครับทางด้านของอับดุลโมฮัมหมัด
แม่ ยังยืนหยัดอยู่ได้ครับโดนเยอะจริงๆนะครับแข้งขวาของเพชรอดิศักดิ์
แม่เริ่มจะนิ่งครับคุณเชื้อชายครับ
นั่นแหละครับแขนซ้ายมันโดนเยอะๆมันก็จะล้าแหละครับ โอ้โห เลิกชกมวยวันนี้ออกไปทานข้าวนี่แม่ต้องประคองแขนแล้วโอ้โหโดนแล้ว
แม่ข้างซ้ายถือซ่อมนี่น่าจะสั่นพับๆๆแล้วครับโอ้โห
โอ้ ยเกือบเหมือนกันครับแม่ เกือบช็อกโลกไปอีกแล้วครับ
ยิ่งดึกยิ่งคึกยิ่งดึกยิ่งมันนะครับสำหรับ Muay Hardcore มวยพันธุ์ดุครับ นี่เป็นคู่ที่5ของรายการวันนี้ครับเพชรอดิศักดิ์ถ้ำเสือมวยไทยกับอับดุลโมฮัมหมัดครับ โอ้โหยกที่ผ่านมานี้รับกำปั้นรับแข้งไปเยอะครับ นักมวยจากเลบานอน ไปดูภาพช้าเลยครับบทสรุปครับ
เตะดูครับฝังแข้งเลยครับแบบนี้ครับโดนเข้าไปแต่ละดอก นี่ครับเตะนี่พอทนได้พอโดนกำปั้นนี่แม่ หายใจยาวเหมือนกันครับทางด้านของมูฮัมหมัด ไปรอท่าไปนะครับมวยซ้ายมวยขวานี่โดนก่อนจุกก่อนนะครับ แขนซ้ายชายโครงซ้ายนี่ช้ำไปหมดแล้วครับ ดูครับโอ้โห ออกอาการให้เห็นก็โดนนวดหนักเข้าไปครับ ไม่ครับก่อนจะทิ้งท้าย <laughs> เกือบไปเหมือนกันครับ ล่วงไปนี่เฮเลยครับ อ่ะยกสุดท้ายครับ แม่ทีมงานของทำเสือมวยไทยบอกอย่าถอยหน้าอย่าถอยหน้าหมายถึงว่าอย่าถอยหลังครับ สอนเป็นภาษาปากใต้ภาษาถิ่นเลยครับครับดูกันต่อครับยกสุดท้าย
กะซื้อด้วยกำปั้นแล้วครับทางด้านของอับดุลโมฮัมหมัดครับ
ครับต้องเสี่ยงแล้วครับซ้ายต้องกล้าจ้วงครับทางด้านของอับดุลมูฮัมหมัด ไปรอจะสวนจังหวะ2นี่ไม่ทันแล้วครับ แข้งของเพชรอดิศักดิ์นี่มาเตะดีนะครับเตะไม่เตะสูงครับเตะเหน็บขอบกางเกงอย่างเดียวครับ ยังไงก็ไม่หลุดเป้าครับ ดูครับ
โอ้โหแกเตะตะวันสองชั้นน่ากลัวครับดูมี front kick ด้วยครับ แหม่แข้งเร็วขาเร็วนะครับ อย่าประมาทนะครับเพชรอดิศักดิ์
กระโดดเตะเสยคางกระโดงคางครับ front kick นี่ครับ โชว์ซะเลยครับ นี่ครับชาวต่างชาติก็ไม่สนใจนะครับ อยากจะโชว์ครับร้อนวิชา
แหม่แกเตะสูงนะครับทางด้านของโมฮัมหมัดครับ
น่าจะผ่านเกมการต่อสู้มาแบบหลากหลายครับนักสู้จากเลบานอนคนนี้
โอ้โหบัดขวาครับเต็มๆยังไม่เป็นไรครับ
โอ้ยครึ่งปากครึ่งจมูก
แม่ก็รอจังหวะแล้วครับทางด้านของเพชรอดิศักดิ์ครับ รอวางแข้งขวาเหมาะๆโอ้ตอนนี้ไม่แดงไปหมดเลยครับบริเวณซีกซ้าย เพื่อนร่วมค่ายวันนี้อาจจะต้องลำบากแล้วครับอาจจะต้องนวดต้องทายาให้แล้วครับ
แม่กลับค่ายนี่ต้องเอาน้ำแข็งเย็นๆใส่ถังน้ำแช่ใช้ความเย็นประคบเลยครับ โอ้โหเดินเข้าไปไม่บังนี่อันตรายนะครับโอ
โอ้โห้
ย
เป็นเรื่องจนได้ครับก้านค่อครับลูกนี้
แม ถ้าเป็นวันอาทิตย์หลับไปนี่มอบรางวัลพิเศษเลยนะครับ โอ้โหพลาดนิดเดียวโดนนับอีกแล้วครับทางด้านของโมฮัมหมัด
ยังยิ้มได้ครับ ว่ายังไงครับเพชรอดิศักดิ์ โชว์อะไรต่อ บริเวณโหนกแก้มขวาของอับดุลมูฮัมหมัดนี่ก็มีแม่รอยแดงๆขึ้นมานะครับ แม่ได้ไปหนึ่งนับแล้วครับต่อยสบายขึ้นเยอะเลยครับสำหรับเพชรอดิศักดิ์ <laughs> ยังไงครับ จะโชว์อะไรอีก แข้งขวา อ้าวมาแล้วครับแม่ลูกฮึดครับลูกฮึดเพชรอดิศักดิ์มาแล้วครับ
<laughs> กองเชียร์ด้านหลังบอกเอาอีกเอาอีกน็อกไปเลยลูกเรียกนักมวยเป็นลูกไปแล้วครับ นี่ครับ ความเป็นสายเลือดของคนไทยครับ แต่นักมวยนั้นรู้กันนะครับ อาชีพเดียวกัน ถ้าเป็นภาษามวยก็ล่อข้างเดียวแล้วครับ
จะหมุนศอกกลับครับทางด้านของอับดุลมูฮัมหมัด
ไปรอจังหวะสองก็เจอขวาเข้าไปเยอะแล้วครับวันนี้
จังหวะนี้ หากันไม่ทันจริงๆครับทางด้านของอับดุลมูฮัมหมัดครับ ยังสดชื่นสบายๆครับ นักชกจากระนอง แหม เรียกว่ากาดตกนิดเดียวก็เรียบร้อยเลยครับ
เข้าไปขอโทษน้องนะครับอายุอ่อนแก่กัน4 ปีครับ หัวใจใช้ได้ครับทางด้านของอับดุลมูฮัมหมัดนะครับนักสู้จากเลบานอน แม่วันนี้ไปรอจังหวะ2โดนขวาจะเยอะครับโดนจนชาจนจุกแล้วครับ ยกบังไม่ทันเก็บไม่อยู่ครับ นี่ครับมาดีกะโหลก
กล้าโชว์กล้าใช้ครับแล้วเดี๋ยวจับตาดูนะครับ แข่งของเพชรอดิศักดิ์ครับ
โอ้โห ขวาดอกนี้ เต็มเต็มเลยครับ นี่ครับโอ้โหดูครับชัดเจนครับลูกนี้ โอ้ชาวต่างชาติชอบใจครับด้านหลัง ยืนขึ้นลุกขึ้นเชียร์ครับอยากดูศาสตร์ดูศิลป์ ดูศิลปะแม่ไม้มวยไทยต้องรายการนี้ครับนี่ครับนี่ครับชาวต่างชาติ ชอบครับ ได้ดูของจริงนะครับ นี่คือศาสตร์คือศิลป์ครับ เน้นเรื่องของอาวุธไม่มีเกมการพนันสวยงามมากครับแข้งของเพชรอดิศักดิ์ แล้วโชยเสียดอกหนึ่งครับแม่ไปฝังแข้งจริงๆครับ จะเล่นศอกกลับครับ ยกกาสูงสูงครับ อ่ะพบแมทธิวดินครับ
And in fight number 5 here, we have our winner by way of unanimous decision. กรรมการทั้ง 3 ท่านครับให้คะแนน 30-26 All for our winner from the red corner, Thailand เพชรอดิศักดิ์ทำเสือมวยไทยยินดีด้วยนะครับผมผู้ชนะของเราและขอบคุณ